สวัสดีค่ะ ช่องยายมัย Official นะคะ ตอนนี้ออกมาจากหน้างานแล้วค่ะพี่น้อง ออกมาสู่ถนนเส้น 22 นี่เนาะ เพิ่นบอกพี่ แล่น
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 226
เลี้ยวเข้าหมู่ไอถนน 226 ค่ะพี่น้อง มา ไปนำกันพี่น้อง
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 226 อีก 33 กิโลเมตร
ไปศรีสะเกษค่ะพี่น้อง นี่ไง เจอ ปตท. แล้ว เจอปั๊ม ปตท. แล้วพี่น้อง มื้อนี้สิได้จอด ปตท. ให้ลูกๆ เพราะว่ามื้อวานเฮาบ่ได้จอด ขบวนมาอยู่กันตรงนี้ค่ะพี่น้อง ปตท.
มุ่งหน้าทางเหนือไปยังถนนหมายเลข 226
ก็สิจอดอยู่นี่ประมาณ 30 นาทีแล้วพี่น้อง
อีก 100 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 226 เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข 226
เดี๋ยวสิเติมน้ำมันบ่
อ้าว จอดเซเว่นค่ะ จอดเซเว่นค่ะพี่น้อง โอ้ แดดจัดแฮงพี่น้องเอ้ย ซื้อของกินของอยาก ฝากเงินฝากทองเมือทางบ้านค่ะพี่น้อง มาทั้งหมดสี่บัสค่ะพี่น้อง 83 โอ้แดดแห้งเด้พี่น้องมื้อนี้แดดจัดแห้ง แดดตั้งแต่เช้าพู้นเลยพี่น้องเอ้ย ลูกๆพากันลงมื้อนี้คือสิลงหลายอยู่หรอกเพราะว่ามื้อวานเพิ่นบ่ได้ลงค่ะพี่น้อง บ่ได้จอดเซเว่นให้เพิ่นมื้อวานนี้ รถหกล้อก็มานำพี่น้อง โอ้แดดจัดแดดจัด แดดจัดมากเลย
แค่วัดแคบๆเลยมันบอกทำไม
โอ้ วันนี้รวยวันนี้รวย
พ่อไหน เรือไม่เอาไหน
หลาย
ยังจำได้อยู่ว่าอาจารย์
ไม่เอาเอาให้หน่อยเร็ว
เก่าๆก็มี วันนี้รวยวันนี้รวย
มี 89นี่พี่
7 โมงหรือ8 โมงเขาเลิก ผู้ใดน่ะจมอาจารย์นักดนตรีนะผู้ใดจำได้ เข้าใจครับโอ้ยเลิกเกือบ8
เออไป
โมง
เอาเลขอะไรบอกมาหน่อยเร็ว บอกมาได้ถึงหวยเร็ว
เมื่อขึ้นมาเลย เขาเดินทางไกลกันเลย
อืม
นะ เราชื่นชมมันเลย
มื้อนี้เล่นอยู่บ้านหนองคู จังหวัดศรีสะเกษเพชรบ้านแพงค่ะมื้อนี้พี่น้อง
มา
สวัสดีค่ะ อุ้ยเดินสวยจัง นางงามเมียนมาเหรอคะ <laughs> นางงามเมียนมาไม่ใช่
อินเดียเท่านั้นค่ะ
เอาอินเดียเท่านั้นโอเคค่ะได้ค่ะ
Yeah. <laughs>
ให้ไปเลยค่ะ
โอ้ยเพื่อนจอดนะครับ
โอ้หลุมลื่นดีค่ะเมซอน
รักษายากพ่อนั่นว่างั้นมันไหลมันรักษายาก เด็กก่อนผมมีสมาธิยังเงินเสีย
สิเต้นก็บ่มีสมาธิว่าซั่นย้านเงินเสีย ฝากเงิน ได้หยังกินอาจารย์ ข้าว คั่วกล้องเอา กินกินกิน
แม่ แต่เบิ่งเนี่ยถ้าไปเรียนอยู่วัดบ้านผมว่าเลี้ยวยากจัดปัญญาออกอ่ะ
บ่โอ้ตาย
นี่โยกจนตาเหลียกแล้วครับ
<laughs> โยตาเหลือเอ้า
ท่านพยานยางขาดอ่ะ
บ่ เอา จัดไป มื้อนี้สิเมื่ออุบลก่อนจะเข้า
ว่าเป็นประมาณ
แม่นจ้ามันไกลไงให้ลูกชายมารับ
60 70โลก็พอเท่าไหร่ดอก60โล
60กว่า60กว่า
มันมีทางลัดมาจากนั่นเหรอดิ
บ่ฮู้แล้วลูกมันสิมาทางใดบุ
ทางลัดมาจากก็อย่างก็ไอ้ กันทะโล
กันถล่มมันสิมาทางเส้นนั่นล่ะมันเด็กวัยรุ่นเขาจับ GPS มาบ่ยาก
กันมาแลนมาศรีสะเกษมาไกลอยู่แล้วแลนเข้าเมือง
แม่น
ไปรถไปเบิ่งบ้านเบิ่งซอง
ไปก่อนเด้อฝากรถในเด้อพี่น้องเอ้ย
เงินเท่าเคยมา
มื้ออื่นมา ตี 5ออกมาจากพุ่นตี 5ก็ได้ตี 5ตี 4เพราะว่านอนอิ่มแล้วเด้เนี่ยตี 5ตี 4แล้วเนาะ
แม่น
มาครบกันทั้ง4บัสค่ะพี่น้องเอ้ย เข้าเซเว่นแล้ว นี่ก็สิได้พักผ่อน เต็มที่ คุณพ่อใหญ่โกย่างเลาะอยู่หั่นพี่น้อง
เอารถอาจารย์ดนตรีนี่เป็นจังไดเขาย้ำเขาปั๊มที่เปิดไฟเลี้ยวไปตลอด
<laughs>
ผมสังเกตมัน หุ่นยนต์เนี่ย ติดนั้นหุ่นยนต์ พันหา แต่ก็หา จนมันที่พันว่าอะไรเนี่ยพันไหน ผมยังว่าเติมได้บาทอยู่
ของเจ้ารถประหยัดเนาะพี่น้องเอ้ย
จะหาว่าประหยัดหาว่าประหยัดนะ
พี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะถ้ามีอิหยังเพิ่มเติมยายมัยจะรายงานให้ทราบนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ผมว่าผมยัง 3,000 กว่าเลย3,000